อันนี้ตรวจวัดภาคสนามค่ะ จะเป็นพวก
อ๋อ
DO ออกซิเจนละลายในน้ำ
อ๋อ
พวก pH เนี่ยค่ะ
เราวัดได้ทันทีเลยทราบผลทันทีเลย
ก็ ใช่ค่ะอันนี้ทราบผลทันที
อืม
แต่ตัวเนี้ยค่ะตะกอนดินแล้วก็มีการเก็บบรรจุไปในขวดตัวอย่าง แล้วก็ส่งห้องปฏิบัติการ
อ๋อ
อันนั้นจะตรวจพารามิเตอร์ของโลหะหนัก
อืม
9 ชนิด
ตัวนี้ถ้าเราตรวจเนี่ยตรวจตอนนี้คือมันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิน้ำเรื่องของการนำไฟฟ้า
โอเค
ค่ะ เรื่องของซอสหรือว่าความเค็ม
แต่ว่ายังไม่ได้วัดค่าที่ว่ามีสารเคมีสารหนูหรือไม่ยังไม่ทราบนะ
กรดด่าง pH อย่างค่ะอย่างค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลพื้นฐานภาคสนามเพื่อประกอบการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีตัว DO ด้วยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จากนั้นกระบวนการทั้งหมด
ค่ะ
ที่เราเก็บ
ค่ะ
ตัวอย่างดินมาวันนี้นะครับจะมีขั้นตอนต่อไป
ค่ะ อันนี้เราก็คือจะเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งให้กับทางห้องปฏิบัติการของกรมควบคุมมลพิษในการตรวจหาค่าสารโลหะหนักทั้ง 9 ชนิดนะคะ เช่นสารหนูแคดเมียม ตะกั่วแมงกานีส นะคะ โครเมียมเนี่ยค่ะ ก็จะมีการตรวจวัดแล้วก็รายงานผล หลังจากนี้เรา เก็บตัวอย่างวันนี้วันที่ 13 นะคะวันที่
ครับ
14 เรากลับไปเตรียมตัวอย่างไดเจสตัวอย่างก็คือเตรียมตัวอย่างตรงนี้ค่ะ
ตัวอย่าง ครับ
ที่ห้องปฏิบัติการของ สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 เชียงใหม่
เชียงใหม่
เสร็จแล้วเราจะส่งให้กับทางกรมควบคุมมลพิษโดย
ครับครับ
รถทัวร์เนาะ
ครับ
ส่งไปวันจันทร์เงี้ยค่ะตัวอย่างก็จะถึงกรมควบคุมมลพิษประมาณวันจันทร์หรืออังคารเช้า
วันจันทร์ วันจันทร์
ก็จะดำเนินการตรวจวัดในห้องปฏิบัติการ แล้วผลน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 7 วัน
ไม่เกิน7 วันก็คือเราก็จะทราบผลว่า
ค่ะ ในการออกผล ใช่
มีสารหนูมีสารพิษสารเคมีหรือไม่แล้วก็ค่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ทาง สำนักงานสิ่งแวดล้อมก็จะดำเนินการเรื่องของการจัดทำรายงานผล
ครับ
แจ้งมายังพื้นที่เพื่อรับทราบต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จริงฮะจริง เดี๋ยวจากนี้เข้าฝั่ง อันนี้ก็เป็นการจัดเก็บตะกอนใต้น้ำ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำการทิ้ง อุปกรณ์ ลงไปในน้ำนะเพื่อที่จะไป จับเอา เนื้อตะกอนหรือน้ำสารวินนะ จากนั้นก็จะดึงขึ้นมา ก็เป็นการเก็บตัวอย่างน้ำ การเก็บตัวอย่างน้ำเนี่ยเก็บทั้งในกลางน้ำนะกลางน้ำแล้วก็ริมน้ำนะ ก็ได้ตะกอนดินมาแล้วนะก็จะเป็นแล้วก็ เทน้ำส่วนบนออกก่อน ก็จะเหลือแต่เนื้อดินเจ้าหน้าที่ก็จะทำการ เปิดเครื่องนะเปิดฝาทำฝานะดึงตะกอนออกมา การจัดเก็บเจ้าหน้าที่ก็จะสวมถุงมือนะ มิดชิดทุกครั้งนะครับเพื่อที่จะให้การ ทดสอบนะที่ถูกต้อง เก็บเนื้อดินใส่ถุง ส่วนของเรือนะครับก็จะ ทำการทดสอบ น้ำนะครับเป็นการทดสอบเบื้องต้นครับวัด ค่า อากาศนะ ก่อนที่จะ ส่งตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย เข้าไปในห้องแลบเพื่อจะทำการ ทดสอบ ผล จุดนี้เราทำอะไรกันนะครับ
เก็บตะกอนดิน
ตะกอนดิน เก็บตะกอนดิน
วางได้ก่อนวางที่มือเลยก็ได้
โอไอโย
ที่มือที่มือ
ตัวที่ตักโคตัวนี้ก็ถึง คือแสดงหมู หายหายมาจากไหน ได้หรอ
ได้
เอาลูกตุ้มใช่ไหม มันเชี่ยวก็เจอ
ลูกตุ้มนี้ไว้ใช้ทำอะไรเมื่อกี้ ปิดล็อก
ครับผม
ล็อก อันนี้ก็ เก็บตะกอนดิน จุดนี้เราอยู่กันที่บ้านศพแงะนะครับเขตของตำบลแม่กวงนะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างของตะกอนดินบริเวณ ริมน้ำสารวิน
หมด นี่เนาะ
พี่มัน
จากนั้นก็จะใส่กระปุกไว้นะฮะ ดินนี่ถ้าเก็บเสร็จเราต้องกลับไปเราไปอบแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องไป
ก็ตัวนี้ก็คือ
ทำให้แห้ง
เราต้องส่งไปกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้